อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มีเครื่องนะครับ อาร์ ที นะครับ นี่นะครับ <laughs> ไม่ใช่ร้อยสี่นะครับอันนี้เป็นร้อยยี่นะครับเป็นร้อยยี่ตัวธรรมดา <coughs> นะครับนี่นะครับดูหัวฉีดนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ ก็มาเป็นหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่าเอาพี่มาจากไหนนะพี่ สารคามเอ๊ะมาจากสารคาม <laughs> ก็ จะไปไหนนะไปกรุงเทพเหรอพี่ อ๋อเอาไปทำอะไรกรุงเทพพี่ อ๋อไปส่งสาวเฉยแล้วเราก็กลับมาเหมือนเดิมเลยนะอ๋อ อ่ะโอเคนะครับก็คืออัพหนึ่งห้า อ่าแล้วก็มีอะไรชุดไรข้างอะไรไหม อ่าชุดไรข้างแล้วก็ แต่เนี่ยไอ้นี่ต้องเปลี่ยนนะเนี่ยพี่ <coughs> ไม่ใช้ไม่ได้หรอก อ่า ก็ ก็สเต็ปแค่นี้เนาะ อ่าเอาไปย่ำนาทำอะไรพี่ตัวนี้ ย่ำนานะครับ พี่ทำนาที่ไหนเนี่ย พี่อยู่สารคามเลยที่มาเนี่ย โอ้โหผมนึกว่าอยู่แถวพิโลกก็เลยจะมาเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็เอาสเต็ปพื้นๆทั่วไปสเต็ปที่ผมบอกกันเนาะไม่เกินสองหมื่นห้านะอ่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะลื้อนะครับก็คงไม่ต้องลองติดนะครับ อ่าเดี๋ยวอะไรไม่ดีก็ลบเลยนะพี่เนาะอ่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องลื้อนะครับตัวนี้ต้องลื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่มาหมดทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะเอาอ่างไปคว้านนะครับอ่าเป็นหนึ่งห้านะครับ อ่าโอเคนะครับก็ตอนนี้พี่ใช้โครงอะไรอยู่พี่ตัวนี้ หนึ่งสี่หนึ่งอ๋อโครงนก <coughs> ใส่วินเท่าไหร่เนี่ยพี่เครื่องระดับเนี่ย ใส่วินเท่าไหร่เครื่องระดับนี้ หรือสี่นิ้ว สี่ครึ่งไหวไหม
ลองมาลอง แล้วก็ล็อกไปเลย
อ๋อจะลองไปลองใส่สี่ครึ่งดู จริงๆเขาใส่ห้าเลยนะยืนพื้นอ่ะ <laughs> แสดงว่าต้องใส่สี่ครึ่งเนี่ยถ้าถ้าถ้าเดิมๆอย่างเงี้ยไม่ไหวเหรอ หรือก็ตึงๆเลย อ๋อควันมันไหลอ๋อ ก็คืออาการมันเหมือนมันเครื่องไม่ไหวแหละอ่าครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวก็ <coughs> ทำหนึ่งห้าไปลองเปรียบเทียบกันดูว่าความประหยัดแล้วก็กำลังนะครับว่าจะแตกต่างกันเยอะไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้ออีกสักพักหนึ่งนะครับผม นะครับก็ตอนนี้นะครับก็เริ่มประกอบแล้วนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็คว้านอ่างใส่ปอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า ปอกร้อยห้าแท้นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เหลือรอเข้าเหวี่ยงใช่ไหม แหมรถขนส่งเนี่ยนับวันยิ่งช้า ปกติสามโมงเช้าถึงนี่สามโมงเย็นยังไม่มาเลย โอ้โห อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวจะใส่พวกชุดเฟอร์นิเจอร์ไปพลางๆก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวก็ คงจะมานะครับ อ่ะโอเคนะครับจะขออนุญาตประกอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับก็ตอนนี้ข้อเหวี่ยงก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับ รถขนส่งเพิ่งมานะครับแล้วข้อเหวี่ยงแท้นะครับนี่นะครับดูได้เลยนะครับเลขสิบสี่นะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือลูกปืนใหม่ยกตัวแล้วใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็ให้เจ้าของเขาไปเที่ยวก่อนนะครับจะได้มีเสียเวลานั่งรอนานนะครับผม แล้วก็ใส่ชุดสปริงอะไรเขาด้วยนะช่างต่อเอาแก้วเอาแก้ว เดี๋ยวจะฝืดอีกกันดูนะ เป้งเดียวน่ะ
เดี๋ยวตอกเสร็จปุ๊บให้ช่างของประกอบ
อ่ะนะครับภายในก็ล้างละเอียดหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่อย่าลืมตอกเบาะลูกปืนเก่าออกกันเด้อ
ไอ้สองตอกไม่ใช่เขาอ่ะ
อ่ะ
ไอ้สองตอกอ่ะ
ก็ พี่เขาเขาบอกว่าถ้าเครื่องเสร็จเนี่ยนะครับก็จะวิ่งเข้ากรุงเทพก่อนนะครับ เห็นเขาว่าพาลูกมาทำธุระหรือมาเรียนอะไรสักอย่างนะครับ ก็ตัวเขาที่อยู่อ่า อะไรนะท่านต่อ เออมหาสารคามนะครับ
มหาสารคาม เยอะเสร็จตามมาได้
อ่าแล้วก็เห็นมีแว่วมานะครับลูกค้าจากเชียงรายนะครับก็เดี๋ยวว่าจะวิ่งเข้ามาอีกนะครับ เห็นว่าจะมาสามตัวนะครับไม่รู้ทำอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆอาจจะมีอ่าอัพหนึ่งห้าตัวหนึ่งนะครับที่พี่เขาว่าไว้นะครับ แต่จะมาน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนครับการใส่ลูกสูบนะครับของช่างต๋องนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูก่อนเนยนะนะในลูก balance เนี่ย อาจจะพ้นได้ช่างต๋อง ก็สำหรับลูก balance นะครับนี่นะครับ ก็อันนี้ใช้ลูกเดิมเจาะเอานะครับ ก็มันจะเสียเวลาหน่อยนะครับพอดีว่าของมันหมดนะครับก็เลยต้อง ต้องสร้างนะครับสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะเจาะประมาณนี้นะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะแต่ส่วนใหญ่ผมจะซื้อเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาจะทำแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยว จะใส่เลยนะครับ มาดูวิธีการใส่ นี่นะครับ แล้วใส่เสร็จแล้วนะก็ต้องเช็คนะว่าลูกสูบมันขึ้นสุดหรือเปล่านะครับอ่า นี่ไงทั้งสอง อ่ะครับเดี๋ยวขอย้ายกล้องแป๊บหนึ่งครับผม ก็งานก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับลูกค้าก็โทรมากันทุกวันนะครับ อ่าถามว่าว่างไหมวันนู้นวันนี้นะครับก็ ต้องนัดนะครับต้องนัดมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอึกอักมาเลยนี่มันมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่า ไอ้ ลูกค้าผมจะนัดมาทุกวันนะครับคราวนี้เรากลัวมันมาจังกันปุ๊บนี่มันจะเสร็จไม่ทันงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันไปพลางๆก่อนนะครับ
ก่อนรันทับไหนที่ทับเลย
ใช่ไหม
ครับ
กล้อง เรียน
รู้สึก
เออหาหาอะไรปิดถังมันตั้งแต่หน้าฝนตกอะ
มันเลย แล้ว
น้ำจะลงถัง น้ำมันเครื่อง
หมดไปเลย เออเออครับ อ่าอย่าทุบไปหน่อย
ฮะ
ลองดูเวท นี่มันคนมันนั่ง มันจะลง ไข่ไข่เครื่องอยู่ ครับ
อืม จะแห้งโอ้ยบ่อน้ำตก
อืมครับ อ่ะ ใส่ลูกบาลานดูที่มันโดนบ้าง
เดี๋ยวดูพ่อ ลองน้ำไม่ไม่แน่ใจ หยุดเลย
อืม
หรือหรือเขา ก่อนในโพสต์สุขสมหมายใครเป็นเจ้าของวะ
ฮะ
โพสต์สุขสมหมาย
ไม่รู้
ใครคือเจ้าของ
ทำไมอ่ะ
ถามเฉย
ไม่รู้จักเสียเต้เหรอ
เต้ลูกเขาอ่ะ
เออ
ขนาดจะเป็นเมียเขาแล้วนะ ที่ทุก
ตรงไหน
ไปไหนกันมาพักเดียว เที่ยวบึง
โอ้อยู่เนี่ยร้านตรงเนี้ยรถก็ส่งอ่ะ โทรไปบอกจะมาถึงนี่นะ
ผมก็บอก
ไอ้รถหกล้อน่ะ ไอ้รถหกล้อที่มาส่งอ่ะ
นัด
อ่า พี่ไม่พี่พี่พี่ไปเอาแล้วเอามาแล้วไม่ครบอ่ะ
เอา
อ๋อ
เดียว
อ่ะนะครับก็ลูก balance นะครับ นี่ตายแล้วไปไปดูใกล้ๆดีกว่า ก็อย่างวิธีการนะครับตั้ง mark ก็ลูก balance หน้าบางรุ่นรุ่นนี้น่าจะเป็นสองต้องหนึ่งใช่ไหมจังต่อจังตอง
ใช่สองหนึ่ง
อ่า เฉพาะคู่หน้านะครับอ่าไอ้คู่หลังนี่หนึ่งตรงหนึ่งนะครับ อย่าลืมจะลืมแหวนทำวงแหวนในนะ ในในเฟืองสะพานอ่ะ เป็นไง
ได้ไหม
ต้องใส่เครื่องแล้วหมุนก่อน
อ่ะลองใส่เฟืองแล้วลองหมุนดูมีก้านมันโดนไหม อืมเอา อย่าลืมอย่าลืมเอ้แหวนก็ได้ แหวนรองเฟืองอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้นะเนี่ยแหวนตัวในเนี่ย
อืม ไม่มีเลย มันหล่นอยู่นี่หรือเปล่าหล่นหล่นอยู่ตรงนั้นมั้ย
นะ
กูเห็นแต่ไม่หล่นในตีน
เอาดิ
แค่หัวเนี่ย
เนี่ย เออ จำได้ไหม อ่ะนะครับมันจะมีแหวนรองเฟืองอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอยู่นอกอีกตัวหนึ่งนะครับพอใส่เฟืองเข้าไปแล้วนะครับ อ่าพยายามอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะไปดูกันอีกสักพักหนึ่งนะครับผม
ไปเสื้อตอนนี้ไปไหนไปวางไปไหน โอ้ไปตูดนี่ อะไรน็อตใหญ่ไปไหนตัวนะจ๊ะ
แล้วเหรอ
น็อตเอื้อ ติด ติดละติดน็อตละ
หลักอะต้องหาเจอข้างบนเปล่าข้างบน
เออเดี๋ยวมาไป
ร้านหนังเราอ่ะไม่ยุ่งเลย
นั่งเก่าไปไหนไม่นั่งเก่าไปไหน
ยังของ
อืม
ได้ไหม
ติด
เอามาติด
ก็คือซีนก็คือ
อ๋อติดตรงนี้
บนล่าง
อืม มันไม่ได้ติดน็อตนะ มันติดอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวล้างมันหน่อย อ่ะพอป่ะ นะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดดูไม่รู้จะติดง่ายหรือเปล่าไม่รู้
ตรงชั้นน่ะ
อืม เอา หายแก้วมึงมึงก็ เอาไปน้องน้องเลย หนักว่ะ ฮะต่อ
ไม่เท่าไหร่
เหมือนยกวางไม่สุด
อ่า
ยกน้อยไปป่ะ
มันเนอร์มันหรือเปล่า
ต้องตั้งซะหน่อยไหม
ลวดลวด ลมดัง
หยอดไปแล้ว อ่าต้องดูควันลงหน่อย เอาตรงเด็ดครับเปล่าเอาเป่าเลยครับ อ่าเดี๋ยวจะดูควันลงนิดนึงนะครับ เข้าออกออกเข้าเข้าเข้า อะไรเดี๋ยวเข้าเข้า ก็จูนนะครับจูนทีละครึ่งรอบนะครับอย่าไปจูนเยอะนะครับ
แรงดันก็ดีป่ะ ใช่ใช้แรงดันตัวนี้ มันจะหอบแล้วเนี่ยแต่ใช้ไปสักพักนึงเดี๋ยวถึงหอบถึงหอบเอง ไม่ต้องเร่งหมุนแค่นี้
หมุนติดเลยนะ
อืมแล้วลองดูปั๊มได้ดังไหม โอเค ติดแล้ว พอ จะตั้งตัวนี้ให้หน่อยจะยกไปเยอะๆนี้ อ่ะโอเคนะครับก็จากที่ลองเทสโดยรวมนะครับก็ถือว่ากำลังดีนะครับ รอบต่ำก็สู้ดีใช้ได้นะครับ พี่มีโม่ตรงตรงนี้ไหมวินดูแล้ว ได้ถอดไหม ถอดถอดอยู่บ้านใช่ไหมอ่าโอเค มือหมุนก็ไม่ได้มานะ <laughs> หายเขาจะลืมพี่ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ